สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถนครชัยแอร์นะครับเป็นรถทัวร์แบบ First Class นะครับตรงนี้เริ่มจากสถานีขอนแก่นนะครับผมขึ้นรถที่สถานีบขส3จังหวัดขอนแก่นนะครับและนี่คือรถนครชัยแอร์คันนี้เป็น First Class นะครับทุกคน ลักษณะของรถภายนอกนะก็จะดูเหมือนจะเก่านิดนึงนะครับแต่ก็สภาพภายในเนี่ยคนละเรื่องกับสภาพภายนอกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่คนที่บขส.เขานั่งรอกันนะครับคือปกตินครชัยแอร์เขาจะมีห้องรับรองพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าแต่ว่าช่วงนี้ก็ปิดเนาะเพราะว่ามันติดในเรื่องของโควิดนะครับตอนนี้พนักงานก็เรียกขึ้นรถแล้วนะครับตั๋วที่ผมใช้ก็เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะสามารถซื้อได้ในมือถือผมส่วนใหญ่ผมจะซื้อผ่านการแชทไลน์กับทางของนครชัยแอร์นะครับอันนี้มาดูภายในรถนะครับภายในตัวรถก็นี่เลยนะครับรถ First Class ก็เบาะใหญ่มากนะครับคล้ายๆเครื่องบินที่บินระหว่างประเทศนะครับอันนั้นก็ยังไม่เคยขึ้นแต่เดาเอา <laughs> ก็คิดว่า น่าจะคล้ายกันนะครับเพราะว่าไอ้ที่นั่งเนี่ยใหญ่มากแล้วก็มีจอทีวีมีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะครับที่อยู่ภายในรถนะฮะ เบาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้นะครับก็มี30ที่นั่งนะฝั่งหนึ่งมี2ที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี1 ที่นั่งนะครับ
คุณภัทรคุณอุทัยและดิฉันวิภาพรสุริชัยค่ะ
ใครมาเดี่ยวมาคู่ก็จัดไปตามนั้นนะครับแล้วก็ก่อนจะออกรถก็จะมีพนักงานนะครับ
เรียนท่านผู้โดยสารเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง
ก็ประกาศเหมือนกับว่าประกาศเป็น
ผู้โดยสารสามารถนั่งลงได้ที่เซฟวันปากช่องมวกเหล็กแก่งคอยสระบุรีหินกองหนองแค
เขาเรียกว่าประกาศอะไรเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือว่าระยะทางอะไรต่างๆนี้นะครับ
เต่างอยนวนครตลาดไทยฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ในส่วนของความปลอดภัยบนรถนะครับก็จะมีเข็มขัดรัดอย่างนี้เลยนะครับคล้ายๆคล้ายๆรถยนต์เลยนะ แล้วก็มีพวกปุ่มปรับระดับนะครับของเบาะที่เป็นไฟฟ้านะครับทั้งหมดเลย ตัวนี้นะครับ สามารถดึงออกมาแล้วก็ไว้เป็นที่วางของหรือว่าเวลาวางเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ บริเวณข้างล่างนะครับที่วางขาก็ใหญ่มากเลยนะผมใช้กระเป๋านะครับในการวางตรงนั้นนะฮะเพราะว่าไม่อยากขึ้นข้างบนในส่วนของหน้าจอนะก็สามารถที่จะเสียบหูฟังได้แล้วก็ใส่เสียบไอตัว ที่ชาร์จมือถือได้นะเป็น USB-C นะครับเป็น USB แล้วก็เสียบที่ชาร์จมือถือได้นะครับแล้วก็สามารถดูหนังได้ด้วยนะครับใครที่ไม่มีหูฟังนะครับก็สามารถขอพนักงานได้นะ เผื่อว่าเราไม่ได้พกหูฟังนะครับที่มันเป็นแจ็คเนาะแล้วก็ขอพนักงานก็ได้นะครับเดี๋ยวเขามาให้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวนะสำหรับเบาะแถวเดี่ยวนะครับช่วงนี้พนักงานก็จะเริ่มแจกของ นะครับแจกของกินน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับขนมนะครับให้ลูกค้าทุกคนได้มีอะไรกินนะครับอยู่บนรถนะฮะ จริงๆมีนมด้วยนะผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเอานมมาให้นะฮะมันก็มีน้ำ1ขวดนะครับน้ำผลไม้นมแล้วก็ ขนมขบเคี้ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องน้ำกันนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ภายในห้องน้ำเนี่ยก็ ตกใจเหมือนกันนะแอบเห็นมีจอนะครับจอ TFT อ่ะเนี่ยนะฮะเอาไว้ให้เราดูหนังเพลินๆนะเวลามาปลดทุกข์นะครับ แล้วก็มีโถฉี่ผู้ชายให้ด้วยนะอันนี้ไม่ได้มีทุกคันรถนะครับจะมีเป็นบางคันรถเป็นบางรถบางรุ่นอ่ะมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ บางรถบางรุ่นก็ห้องน้ำไม่ได้เต็มพื้นที่ด้านหลังอันนี้คือห้องน้ำเนี่ยเต็มพื้นที่ด้านหลังเลยนะพื้นที่ตัดนะครับเขาก็เว้นไว้แล้วก็มีความกว้างของห้องน้ำเนี่ยประมาณ1 เมตรมั้งนะครับ ก็จะคือทั้งหลังของรถเลยนะครับบางคันเนี่ยก็จะครึ่งหนึ่งเป็นของพนักงานอีกครึ่งหนึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยก็ค่อยเป็นของห้องน้ำนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับมีกระจกใส่กิ๊กเลยนะครับ และที่สำคัญนะ ไม่มีไอ้นี่นะครับไม่มีสายฉีดตูดนะครับแล้วก็มีกริ่งนะครับสำหรับผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุนะครับสามารถกดเรียกพนักงานได้ตลอดนะครับเผื่อว่าเกิดเหตุอะไรในห้องน้ำนะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องความสะอาดก็มีนะครับให้น้ำยานะครับในการล้างมือในห้องน้ำพอระหว่างทางนะครับคือสายยาวๆอ่ะถ้าเรานั่งช่วงกลางวันนะครับเขาจะมีพักเที่ยงให้เรานะไปจอดรถทานข้าวนะครับ อาหารที่ทานก็ฟรีนะครับก็บวกอยู่ในค่ารถแล้วนะครับลืมบอกนะครับว่า ค่าโดยสารนะครับของบริษัทนครชัยแอร์นะครับที่เป็นรถ First Class นะครับก็จะอยู่ที่591 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ591 บาทนะครับเราสามารถจองรถได้นะครับทาง เว็บไซต์ของนครชัยแอร์นะครับหรือว่าจะไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ที่ศูนย์นครชัยแอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถ แชทไปทาง LINE ก็ได้นะครับผมเองก็จะแชท ในการจองตั๋วรถทาง LINE นะครับก็สะดวกดีเหมือนกันหรือว่าทางแฟนเพจเขาก็ได้เขาก็ รับจองเหมือนกันนะ เราก็สามารถพิมพ์ได้ปกตินะครับแล้วก็พนักงานก็จะให้ QR code ให้เราไปชำระ ที่เซเว่นนะครับหรือว่าจะชำระผ่าน internet banking ก็ได้นะครับสะดวกมากๆนะฮะถ้าเราชำระผ่าน internet banking เนี่ยเราก็จะได้เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันก็จะเป็นตั๋วที่อยู่ในมือถือเราแล้วพอเราไปขึ้นรถนะเราก็แค่เปิดภาพนะครับที่เราแคปตั๋วไว้นะฮะให้พนักงานดูแล้วเขาก็จะสแกนจากมือถือเราเลยนะครับเราก็สามารถขึ้นรถได้เลยนะครับ สำหรับพวกกระเป๋าสัมภาระนะครับของใครที่ไม่อยากเอาขึ้นบนรถก็เอาไว้ใต้ท้องรถก็ได้นะครับเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมีแท็กให้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่รีวิวครั้งแรกของผมเลยนะรีวิวหลายครั้งแล้วแต่ว่าอันนี้อัปเดตปี 2022 แล้วกันนะครับเพราะว่าได้มีโอกาสมานั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะรีวิวอัปเดตว่าเขามีการพัฒนายังไงบ้างนะครับ
นะคะ ไทยและดิฉันยุพพรยินดีรับใช้ค่ะ
แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่บนรถนะครับก็ใส่แมสนะครับ
เรียนผู้โดยสารเทศกาลป้องกันและแพร่ระบาดโรคโควิด -19 กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง
แล้วก็
ผู้โดยสารสามารถลงรถได้ที่
ถ้าใครหนาวนะครับก็สามารถขอผ้าห่มได้นะในกรณีกลางวันนะครับ
เกตวันปากช่องมวกเหล็กแก่งคอยสระบุรีหาดใหญ่ปากแพ
ส่วนกลางคืนเนี่ยก็เขาก็จะแจกผ้าห่มอยู่แล้วแหละเพราะว่าบนรถค่อนข้างที่จะแอร์เย็นมากนะครับ
ปากน้ำนครตลาดไทยฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายไปจนถึงตอนจบนะฮะที่ลงจากรถนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเผื่อว่ามีอะไรก็สอบถามได้นะครับตอนนี้คลิปวิดีโอหมดแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางด้วยนครชัยแอร์นะครับ